แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะโอ้โหเถียงกันจะเป็นจะตายนะในกรรมาธิการก็คือเรื่องของการถ่ายทอดสดคืออ้างนู่นอ้างนี้อ้างนั้นคือเอาง่ายๆว่าท่านไม่เอาอะเนาะคือมันก็เหตุผลนะคะร้อยแปดพันประการเนี่ยท่านประธานจะลุกมาโต้ดิฉันเรื่องนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่คือเอาง่ายๆว่าคือท่านก็ไม่อยากให้มันถ่ายทอดสดอะด้วยเหตุผลร้อยแปดพันประการอะไรแต่ว่าดิฉันก็เสนอค่ะในเมื่อก็ท่านนายกแถลงเอาไว้ไงว่าอยากจะให้คะแนน ซี พี ไอ เนี่ยมันเพิ่มท่านก็ควรที่จะสนับสนุนนโยบายของนายกตัวเองนะคะถึงแม้ว่าเขาอาจจะต้องหลุดไปในเร็ววันนี้แต่ดิฉันเชื่อว่านายกคนถัดไปเดี๋ยวก็ต้องมาแถลงเรื่องนี้อยู่ดีเรื่องไอ้ดัชนีคะแนน ซี พี ไอ ที่อยากจะให้มันเพิ่มขึ้นนะคะ ท่านประธานที่เคารพดิฉันรักชนกศรีนอกผู้แทนจากชาวบางบอนจอมทองหนองแขมพรรคประชาชนค่ะวันนี้ดิฉันจะขอพูดถึงภาพรวมนะคะในส่วนของเรื่องคะแนน ซี พี ไอ แล้วก็การตั้งงบประมาณในแผนบูรณาการปราบปรามทุจริตค่ะคือต้องบอกว่า ท่านนายกเนี่ยก็ได้มีการแถลงนะคะเรื่องคะแนน ซี พี ไอ แล้วก็อันดับ ซี พี ไอ หรือว่าดัชนีการรับรู้คอร์รัปชันหรือว่าดัชนีภาพลักษณ์คอร์รัปชันเนี่ยเอาไว้ตอนก่อนที่เราจะแถลงวาระหนึ่งกันด้วยซึ่งจริงแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนว่าประเทศเราเนี่ยจะให้ความสำคัญกับเรื่องการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันนะคะเพราะว่าเรามีงบประมาณในแผนบูรณาการเนี่ยถึง เกือบเกือบพันล้านนะคะแล้วก็ปีนี้เนี่ยตัดออกไปไม่เยอะแต่ท่านประธานคะ ดิฉันจะบอกงี้ว่างบประมาณส่วนใหญ่เลยนะคะยอดฮิตในแผนบูรณาการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยคืองบอบรมค่ะ ตั้งงบมาอบรมเสร็จแล้วก็ต้องตั้งงบงบมาวัดผลแต่ว่าสิ่งที่อบรมกันเนี่ยนะคะคือดิฉันก็ได้มีโอกาสคุยกับผู้เชี่ยวชาญที่ทำเรื่องทุจริตต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยในประเทศไทยนะหลายคนเพราะว่าวาระหนึ่งดิฉันก็อภิปรายไป เขาเนี่ย บอกดิฉันว่าหลายๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นองค์กร Hands ขออนุญาตที่เอ่ยนามนะคะหรือว่า องค์กร ต่อต้านคอร์รัปชันแอคเนี่ยคือเขาได้รับการเชิญให้ไปเป็นวิทยากรเนี่ยในการฝึกอบรมจาก หน่วยงานต่างๆของภาครัฐเนี่ยบ่อยมากนะคะปีนึงเนี่ยอาจจะไม่ต่ำกว่าสิบครั้งแล้วก็เป็นการอบรมแบบเดิมๆนะคะซึ่งถ้าไปดูแล้วเนี่ยมันก็คืองบประมาณที่ขอมาในแผนบูรณาการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยแหละแต่ถามว่าไอการอบรมแล้วก็การไอวัดผลแบบเดิมๆเนี่ยมันทำให้ ดัชนีภาพลักษณ์คอร์รัปชันประเทศไทยเราดีขึ้นไหมหรือมันทำให้เรื่องการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทยเนี่ยมันดีขึ้นไหมดิฉันก็คิดว่าเราก็เห็นกันมาหลายปีแล้วนะคะว่ามันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลย ดังนั้นเนี่ยดิฉันก็อยากจะขอให้ รัฐบาลนะวันนี้ท่านควรจะพิจารณายกเลิกแผนบูรณาการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันเหมือนแผนบูคมนาคมที่ท่านได้ยกเลิกไปค่ะเพราะว่าเงินจำนวนมากในนี้เนี่ยนะคะถูกเอาไปใช้วัดในสิ่งที่มันวัดไม่ได้ เรื่องต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยคือท่านให้คนไปจัดอบรมแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยมีการรับรู้หรือว่ามีความตระหนักเรื่องทุจริตคอร์รัปชันมากแค่ไหนคือมันไม่มีใครตอบหรอกค่ะว่าตัวเองเนี่ยรับรู้นะคะหรือว่าสนับสนุนเรื่องการคอร์รัปชันคือมันไม่มีใครพูดพูดความจริงค่ะแล้วท่านก็เอาเงินพันล้านเนี่ยนะคะไปทำในเรื่องที่จริงๆแล้วมันก็วัดไม่ได้ ซึ่งมันไม่ใช่ว่าที่ดิฉันเสนอให้ยกเลิกแผนบูปปชหรือว่าแผนบูต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าดิฉันเนี่ยไม่สนับสนุนเรื่องการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันนะคะแต่เราเลิกใช้งบประมาณไปกับสิ่งที่มันสิ้นเปลืองแล้วก็การวัดผลที่มันวัดไม่ได้เถอะค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าท่านจะทำเรื่องนี้เนี่ยดิฉันเข้าใจดีว่ามันอาจจะลำบากนิดนึงนะคะเพราะว่าในยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยมันเขียนว่ามันจะต้องมีตัวชี้วัดที่เกี่ยวกับเอ่อเรื่องเรื่องของ การต่อต้านทุจริตคอร์รัปชัน ดังนั้นเนี่ยคือท่านอาจจะต้องไปแก้นะคะในรัฐธรรมนูญด้วยซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นงานใหญ่แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยฉันคิดว่างบประมาณในส่วนนี้เนี่ย เราสามารถที่จะตัดออกไปได้ก่อนนะคะแล้วก็เอาเอาในส่วนอื่นเรื่องของการตั้งระบบในการเอ่อเปิดเผยข้อมูลให้โปร่งใสเนี่ยเข้ามาเป็นงบประมาณที่เป็นตัวชี้วัดเกี่ยวกับทุจริตคอร์รัปชันได้ซึ่งสิ่งที่ฉันอยากจะแนะนำนะคะให้รัฐบาลทำในเรื่องของการเอ่อเพิ่มคะแนน ซี พี ไอ หรือว่าทำให้คะแนน ซี พี ไอ อันดับ ซี พี ไอ ของประเทศไทยหรือว่าภาพลักษณ์เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยดีขึ้นก็คือสามเรื่องนะคะ พูดจนปากเปียกปากแฉะเดี๋ยวขอขออนุญาตพูดอีกรอบหนึ่งนะเผื่อว่าเอ่อนั่งอยู่ตรงนี้แล้วเผื่อท่านลืมไงดิฉันก็ย้ำแล้วกันนะคะกรมบัญชีกลางเนี่ย ควรที่จะเปิด เอ พี ไอ ในการที่ให้ภาคประชาสังคมเนี่ยเข้ามาเอาข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยไปวิเคราะห์ได้แล้วนะคะ คือแล้วกรมบัญชีกลางเนี่ยไม่ต้องบอกว่าเปิดแล้วเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยภาคประชาสังคมเขาก็ voice ส่งเสียงมาว่าเขาต้องไปเขียนโปรแกรมนะคะในการดึงข้อมูลเอาเองซึ่งมันก็ยากลำบากแล้วมันก็กระทบกับระบบของท่านเองด้วยเพราะว่าพอมีคนเขียนโปรแกรมเข้ามาดึงข้อมูลเนี่ยระบบท่านเองท่านก็บอกว่าระบบรวนถูกไหมดังนั้นก็เปิดไปเลยค่ะเปิดให้มันใช้ได้กันง่ายๆไปเลยแล้วก็ให้ภาคประชาสังคมเนี่ยได้เอาข้อมูลเหล่านี้นะคะไปวิเคราะห์มันจะได้มาช่วยนะคะดูว่าโครงการไหนเนี่ยที่มันส่อทุจริตหรือส่อประพฤติมิชอบ ต่อมาค่ะปปช เจ้าภาพแผนบูนะ เจ้าภาพแผนบูต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันเปิดเผยโปร่งใสตรวจสอบได้แต่บัญชีทรัพย์สินทุกวันนี้ยังเปิดเก้าสิบวันอยู่ คือ เดียนก็ไม่อยากถามนะว่าปปชเป็นอะไรเราก็คงรู้กันอยู่แล้วว่าปปชเป็นอะไรแต่สิ่งที่รัฐบาลทำได้เนี่ยคือแน่นอนว่าเขาเป็นองค์กรอิสระนะคะอาจจะออกนโยบายอะไรโดยตรงไม่ได้แต่ถ้าเขาไม่ทำตามนโยบายของท่านถ้าเขาไม่เปิดไม่เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินเนี่ยให้มันดูได้ง่ายๆท่านก็บอกไปเลยว่าปีหน้าเนี่ย ไอ้งบประมาณที่ตั้งมานะคะท่านจะตัดอะไรเขาไปก็ขู่กันบ้างอะไรกันบ้างมันจะได้มันจะได้ทำงานร่วมกันได้นะคะ แล้วก็ ต่อมาคือเอกสาร ในกรรมาธิการเนี่ย คือที่พิจารณากันเนี่ยดิฉันก็ไม่เห็นว่ามันจะมีอันไหนที่มันน่าจะปกปิดนะคะดิฉันก็เสนอไปว่ากรรมาธิการเนี่ยควรจะเปิดเผยเอกสารที่ไม่ได้ตีลับในกรรมาธิการเนี่ยออกสู่สายตาประชาชนใครที่อยากจะเข้ามาดูก็เข้ามาโหลดแล้วก็เอาไปพิจารณากันได้นะคะประชาชนเขาจะได้รู้สึกว่าเขาเนี่ยมีส่วนร่วมในการที่จะเข้ามาดูข้อมูลต่างๆในงบประมาณแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะโอ้โหเถียงกันจะเป็นจะตายนะในกรรมาธิการก็คือเรื่องของการถ่ายทอดสด คืออ้างนู่นอ้างนี้อ้างนั้นคือเอาง่ายๆว่าท่านไม่เอาอะ เนาะ คือมันก็เหตุผลนะคะร้อยแปดพันประการเนี่ยท่านประธานจะลุกมาโต้ดิฉันเรื่องนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ คือเอาง่ายๆว่าคือท่านก็ไม่อยากให้มันถ่ายทอดสดอะด้วยเหตุผลร้อยแปดพันประการอะไรแต่ว่าดิฉันก็เสนอค่ะในเมื่อก็ท่านนายกแถลงเอาไว้ไงว่าอยากจะให้คะแนน ซี พี ไอ เนี่ยมันเพิ่มท่านก็ควรที่จะสนับสนุนนโยบายของนายกตัวเอง นะคะถึงแม้ว่าเขาอาจจะต้องหลุดไปในเร็ววันนี้แต่ดิฉันเชื่อว่านายกคนถัดไปเดี๋ยวก็ต้องมาแถลงเรื่องนี้อยู่ดีเรื่องไอ้ดัชนีคะแนน ซี พี ไอ ที่อยากจะให้มันเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงเลยที่ มันควรจะทำเพราะมันมีกฎหมายอยู่แล้วก็คือเรื่องของธรรมาภิบาลข้อมูลกฎหมายเนี่ยมีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะพรบรัฐบาลดิจิทัลออกกฎหมายลูกปีหกสี่แต่ปีนี้ หกแปด หกเก้า ปาเข้าไปกี่ปีแล้วคะนะคะ สามร้อยหน่วยงานที่ต้องทำมาต้องทำธรรมาภิบาลข้อมูลเนี่ย ตอนนี้ทำเสร็จแค่ครึ่งเดียวค่ะคือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบส่วนอีกครึ่งนึงเนี่ยยังไม่ทำธรรมาภิบาลข้อมูลคืออะไรคือการกำหนดว่าหน่วยงานเนี่ยต้องเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะคะเก็บในรูปแบบใดเก็บไปเพื่ออะไรและใครที่สามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้บ้าง พอท่านไม่ทำทำไม่ทำธรรมาภิบาลข้อมูลเนี่ยประชาชนเวลาไปขอข้อมูลจากหน่วยงานเขาไม่รู้ค่ะว่าเขาสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลอะไรได้บ้างดิฉันยกตัวอย่างนะ ประกันสังคมเนี่ยที่ฉันพูดพูดปากจะฉีกถึงรูหูพูดว่าเปิดนะคะเปิดข้อมูลเปิดเผยโปร่งใส แต่ประชาชนไม่รู้ไงว่าต้องเปิดอะไรบ้างแล้วเวลาไปเถียงกับท่านท่านก็อ้างกฎหมายดังนั้นนะคะเรื่องนี้รัฐบาลควรที่จะทำให้เสร็จอย่างเร่งด่วนคือเรื่องธรรมาภิบาลข้อมูลมันจะช่วยในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลภาครัฐให้โปร่งใสได้ขึ้นอย่างมากนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงดิฉันอาจจะต้องขอเวลาท่านประธานนะคะเอ่อใช้เวลาสภานี้สักอีกประมาณ สองถึงสาม นาทีคือเรื่องของอาสา อย่างในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเรามีอสมนะคะอสสคืออาสาสาธารณสุข และดิฉันพูดตรงๆนะพูดเรื่องนี้เดี๋ยวอาจจะโดนทัวร์ลงแต่ว่าพ่อแม่พี่น้องอสมอย่าเพิ่งทัวร์ลงดิฉันนะคะดิฉันสนับสนุนเพราะว่าเข้าใจดีว่าหลายๆคนเนี่ยก็ทำงานจริงจังนะคะแล้วก็เอาใจใส่คนในชุมชนจริงๆแต่เราปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าตอนนี้เนี่ย หลายๆพรรคการเมืองนะคะ ก็พยายามที่จะเข้าไปใช้เครือข่ายอาสาต่างๆเหล่านี้เนี่ย ในการทำหวังผลทางการเมืองในการทำปฏิบัติการอะไรหลายๆอย่าง นะคะคือดิฉันก็ไม่พูดแล้วกันว่าอะไรเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านเนี่ยก็ไม่ได้โง่นะคะเขาดูออกว่านักการเมืองเนี่ยใช้เครื่องมือเหล่านี้เนี่ยที่จริงๆแล้วมันเป็นงบประมาณจากภาครัฐเนี่ยในการทำอะไร แต่ใช่ค่ะ พอใช้เครือข่ายอสมในการทำปฏิบัติการบางอย่างเนี่ยสำเร็จลุล่วงไป พอกระทรวงอื่นเห็นปุ๊บอ่าใครได้เข้าไปคุมใช่ไหมสาธารณสุขจะได้คุมอสมได้คุมนู่นนี่นั่น เอาบ้างค่ะ ดิฉันเป็นกรรมาธิการมาสองปี เมื่อก่อนเนี่ย อาจจะมีการตั้งชื่อนะคะเป็นอาสาอาสาเอ่อพมอสพมอาสาพัฒนา กระทรวงกระทรวงพมนะคะอาสาพัฒนาสังคมแล้วก็มีเอ่ออาสาดิจิทัล แล้วก็มีอาสาเกษตรกระทรวงเกษตรนี่โอ้โหอาสาฉ่ำเพราะว่ามีเกือบทุกกรม กระทรวงดิจิทัลนี่ยังดีหน่อยนะคะมีมีแค่มีแค่กรมเดียวที่ตั้งแต่กระทรวงเกษตรเนี่ยมีอาสาทุกกรม อาสากระทรวงทรัพย์ยังมีเลยท่านประธาน มีคือมีแทบทุกกระทรวงตอนนี้นะคะอาสา เพราะ หลายๆคนก็คงเห็นแล้วว่านะคะเอ่อการเรียกว่าการมีอาสาเนี่ยแล้วพอเข้าไปเป็นรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงเนี่ยมันใช้ทำอะไรได้บ้างแต่ ดิฉันอยากให้รัฐบาลนะคะพิจารณา ในการรวบรวมอาสาท่านเลือกเอาเลยค่ะว่าท่านจะเอากระทรวงไหนแล้วท่านก็ให้งบประมาณไปแค่กระทรวงเดียวก็พอเพราะต่อไปนะคะถ้าสาธารณสุขทำได้ดิจิทัลทำได้พัฒนาสังคมทำได้เดี๋ยวทุกกระทรวงมีอาสาหมดเลยค่ะ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็เป็นภาระกับงบประมาณไง แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ก็คือว่าเอ่ออย่างอสมในหลายๆพื้นที่เนี่ยก็คือเป็นอออพมด้วยก็คืออาสาพัฒนาสังคมแล้วก็เป็นอาสาดิจิทัลแล้วก็เป็นอาสากระทรวงทรัพย์แล้วก็เป็นอาสากระทรวงเกษตร คือคนเดียวเนี่ย ดำรงตำแหน่งเยอะมากนะคะแล้วมันก็ทำให้มันไม่ฟังก์ชันอะไรสักอย่างเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าพอเป็นอาสาเนี่ยคือท่านจะไปเรียกร้องอะไรกับเขามากก็ไม่ได้ถูกไหม มันยังไม่ได้มีการแบบตั้ง เค พี ไอ ว่าจะวัดอะไรยังไงนะคะแต่ว่าทุกกระทรวงตอนนี้คืออยากจะมีอาสาหมดเลยดังนั้นคือท่านเลือกเอาสักอันว่าท่านจะเอาอาสาอะไรและอาสาอย่างอื่นๆเนี่ยก็ไม่ต้องตั้งงบประมาณนะคะมาขอเพราะว่าตอนนี้เนี่ย หลายๆกระทรวงเมื่อก่อนเนี่ยเป็นอาสาเฉยๆแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเริ่มแล้วอ่ะมีหนึ่งเคสให้เท่านั้นเท่านี้มีสองเคสให้เท่านั้นเท่านี้ต่อไปมันจะกลายเป็นอะไรมันก็จะกลายเป็นเงินเดือนค่ะแล้วมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่มันเลิกไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยคือท่านตัดไฟตั้งแต่ต้นลมอย่าปล่อยให้มันเป็นเหมือนนะคะแอปที่มีมากมายหลายพันแอปแล้วสุดท้ายก็คือใช้งบประมาณไปอย่างสิ้นเปลืองหรือว่าแพลตฟอร์ม ต่างๆที่เป็นแพลตฟอร์มการเรียนรู้แล้วก็ตั้งงบประมาณทำกันมาอยู่นั่นนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือ หนึ่งคือ สิ้นเปลืองงบประมาณซ้ำซ้อนสองก็คือว่ามันวัดผลอะไรไม่ได้สามก็คือพูดตรงๆนะดิฉันว่ามัน คือมันเป็นเหมือนเป็นแขนเป็นขานะคะให้รัฐมนตรีเจ้ากระทรวงเนี่ยได้ไปทำปฏิบัติการอะไรบางอย่างซึ่งคือ ดิฉันไม่เห็นด้วยนะคะกับการเอางบประมาณ ของแผ่นดินเนี่ย ไปทำเพื่อให้มันบรรลุวัตถุประสงค์ของบางพรรคการเมืองที่เป็นรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงนั้นๆมันทุเรศค่ะ นะคะ ดิฉันขอถอนคำว่าทุเรศ แต่ดิฉันก็ไม่อยากให้ทำนะคะแล้วก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยเอ่อจริงจังกับเรื่องนี้สักทีเราจะได้ไม่ต้องนะสูญสูญเสียงบประมาณไปกับการสิ้นเปลืองในการทำอะไรเหล่านี้ด้วยความเคารพนะพ่อแม่พี่น้องอาสาทั่วประเทศ คือดิฉันเข้าใจว่าหลายๆคนได้ประโยชน์จากตรงนี้นะคะจากเม็ดเงินตรงนี้แต่ดิฉันอยากจะชวนให้ทุกคนมองถึงภาพใหญ่นะคะของประเทศนี้แล้วก็มองถึงงบประมาณโดยรวมที่เราควรจะใช้ให้มันถูกต้องถูกจุดเพราะว่า จริงๆคือเงินมันก็ไม่ได้น้อยนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะแต่ว่าทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยเราควรจะจัดสรรไปในสิ่งที่มันเร่งด่วนจำเป็นก่อนค่ะขอบคุณค่ะ